สัมปติชามิดีละอาจในวันนี้ก็เป็นวันดีดิถีอันวิเศษ เหตุนั่นหมายมีปัทมมูลศรัทธา วิมลรัตน์ชิดนุตรานนท์ ก็ได้นำมายังเสื้อไหมพรม เพื่อนุ่งห่มกันหนาว เพื่อเอามาถวายเป็นตานแก่พระสงฆ์องค์เจ้าในวันนี้ก็ขอพระผลบุญตามตังหลายตังมวลฝูงนี้ จุงได้ไปจุจอดลอดถึงเติงตันแก่เจ้ากรรมนายเวรและเตวบุตรเตวดาประจำตนตัวแห่งเขาว่าสนั้นแต่ดีลีกุศลผลบุญมีในวันนี้ ถ้าได้ไปจุจอดลอดถึงเติงตันแก่เตวบุตรเตวดาและเจ้ากรรมนายเวรประจำตนตัวแห่งเขาแล้ว ก็จุงปิ๊กป่ายอาวายหน้าปิ๊กคืนมาหายังมูลศรัทธาวิมลรัตน์ชิดนุตรานนท์ คือครอบครัวของเขานั่นได้พ้นเสียจากเคราะห์เกณฑ์เวรอุบาทอุปัทวะกังวลอันตรายตั้งหลายหมายมีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยาม เคราะห์13นาม15เคราะห์อยู่หน้าและตามหลังก็ดีก็ขอให้รำงับกับกายหายไป ฮือดับไปกับไฟฮือไหลไปกับน้ำนั่นจุงจักมีเพียงแต่ดีลีกุศลผลบุญมีในวันนี้ จุงเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยคบค้ำจูฮือครอบครัวของวิมลรัตน์ชิดนุตรานนท์นั้นให้เขาได้มีแต่ความสุขความเจริญคิดมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใด ประพิษตำนองกองธรรมก็ขอให้ได้สมกำมักกำปรารถนาจุเยื่องจุประการวาสนั้นแต่ดีหลี ดังบาทบาลีว่าอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสะวัตโกพระวัตโกวันนวัตโกสุขวันตโกหนตุสัพพทาทุกขโลกพยา เวลาโสกาสันตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจะเตสสาจยสิทธิตานังราพังโสถีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุติจยะสวาสัตวัสสาจะอายุจะชีวสิติภวันตุเตสัพพิติโยวิวัตันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวันตนระโยทุกีทีคายุโกภวะอภิวาทานะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุสาธุสาธุ
ก็มาจับมันช่วงมันจันหนาวพอดีล่ะ
ก็ลุงดินกับพี่เบก็ได้นำพระอังสะ
ถ้ามันหนาวๆนี่ม่วนดีว่ะ
ของคุณ
วิมลรัตน์
วิมลรัตน์นะครับ
วิมลรัตน์วิมลรัตน์
มาถวายตุ๊เจ้าที่วัดโป่งงาม หรือวัดป่าเจติยาราม
ก็อันนี้มันเลื่อน
ซึ่งตอนนี้
กัน ได้ยกนี้
ตุ๊เจ้าก็กำลัง
มันคู่
ทำฐานพระพุทธรูปนะครับ ยกสูงขึ้น
ยกฐานสูง
โดยมี
มัน
พ่อหลวงหรือผู้ใหญ่จำนงนะครับ มาช่วย ก็เป็นแรงงานชาวบ้านนะครับ มาช่วยกันทำไม่ได้มีค่าแรงค่าอะไร วันนี้
ปัจจัยตรงนี้เป็นปัจจัยของผ้าป่าออนไลน์
ปัจจัยตรงนี้ก็เป็นปัจจัยพระป่าออนไลน์ที่เราเก็บไว้
ของพวกเราปีที่แล้วอะค่ะ
จำนวน10,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาใช้
14,000
ประมาณ 4,000 บาทนะครับ ก็เหลืออีกก้อนหนึ่งก็เดี๋ยวก็จะใช้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจะแจ้งให้ FC ทุกๆคนได้ทราบนะครับ ที่มาทอดพระป่าออนไลน์กับลุงนินและพี่เมย์ก็ขอให้สบายใจได้นะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล เดี๋ยวพี่เมย์ก็จะชี้แจงรายละเอียดว่าซื้ออะไรบ้างนะครับ ขอให้ท่าน
เดี๋ยวพอยกฐานเสร็จแล้ว
มีความมั่นใจในการที่พี่เมย์กับลุงนินเนี่ยเป็นสะพานบุญที่ทอดพระป่าให้รับรองว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ตกหล่นไปไหนนะครับ นี่ก็เป็นพระพุทธรูป ปางสมาธินะครับ ซึ่งตู้เจ้าก็จะยกให้สูงขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันต่ำ